เอาบ่เนาะ
บ่นับหอดเงินบัดนี้
ถือผู้เดียวว่าเงินมาข้างหลังมัน ผู้อยู่ข้างก็บ่ได้ถือว่า
เหยียบกับระเบิดบ่
ไก่โพดเลย
รับเงินใส่กัน
เอาปลาบ่มีคนนำเงินให้คือเก่า นั่งขาโลด กับระเบิดไฟกับระเบิดเจ้าเลย
แม่ออกสิหาเขาแล้วดินี่ เอาแม่มาพัดไอ้นั่นแล้วคือได้มาง่วยนางดิ
จอดย่ำใด